ข้าน้อยชื่อแพงแก้ว
ครับ
ติ้น ข้าน้อยแปลว่าอะไรนะ ข้าพเจ้าอ่ะ
ข้าพเจ้า ข้าเจ้า
ข้าพเจ้านะ
ข้าพเจ้า
เพราะดีนะ
ครับ
ข้าน้อย ชื่อแพงแก้วติ้น เป็นคนลาวค่ะ
ครับ
อายุ หกสิบห้าปีแล้ว
ว้าว
พำนักอยู่ที่เมืองสตาร์บุกประเทศฝรั่งเศส ได้เริ่มรู้จักวัดพุทธสตาร์บุกตั้งแต่เมื่อต้นปีนี้ ระหว่างที่ไปวัดหลวงพี่ประจักษ์ก็ได้แนะนำให้ชมรายการฝันในฝัน ซึ่งถ่ายทอดสดมาจากเมืองไทย ข้าน้อยก็ได้เห็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อนำนั่งสมาธิ และเมตตาเล่าเรื่องฝันในฝันให้กัลยาณมิตรทั่วโลก ก็เกิดความศรัทธา ตัวข้าน้อยนั่นน่ะมีข้อสงสัยประการหนึ่งซึ่งมีมานานแล้ว แต่ไม่กล้าจะไปถามผู้ใด บางคนแนะนำให้ข้าน้อยไปถามหมอดู ข้าน้อยไม่เชื่อ
ครับ
เพราะดูเป็นเรื่องโลเล
อ๋อ
หลังจากที่ได้เห็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วข้าน้อยก็คิดว่า ถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อดีกว่า ถูกต้องมากถูกต้องมาก <laughs> สามีของข้าน้อยชื่อพ่อติ้น เป็นคนเวียดนามแต่เกิดที่ประเทศลาว
ครับ
เสียชีวิตไปด้วยโรคมะเร็ง เมื่อเดือนตุลาคมสองห้าสี่สี่ ปกติสามีของข้าน้อยน่ะเป็นคนไม่ชอบทำบุญ มักโกรธ ไม่ชอบไปวัดทั้งวัดลาว หรือวัดเวียดนาม แล้วก็ไม่ไหว้พระเลยเจ้าค่ะ
โอ้
นอกจากนี้เขายังชอบดื่มเหล้า สูบยาและเล่นลอตโต้
โอ้
ลอตเตอรี่ ข้าน้อยน่ะเป็นห่วงเขาเจ้าค่ะ ที่ผ่านมาก็ได้ทำบุญสร้างพระที่วัดลาวไว้หนึ่งองค์ แล้วก็ได้ทำบุญถวายไทยธรรม สามพัน วัดในวันคุ้มครองโลก
ครับ
ที่จัดที่เมืองไทยด้วย ข้าน้อยตั้งใจจะทำบุญสร้างพระธรรมกายประจำตัวให้เขา อย่างน้อยสักองค์หนึ่งค่ะ ทุกวันนี้ข้าน้อยก็ยังฝันเห็นเขาอยู่เกือบทุกคืน
โอ้
ในฝันเราก็คุยกัน บอกลูกๆบอกลูกๆลูกเขาก็บอกว่าข้าน้อยคิดมาก
ครับ
ที่จริงคิดไม่ได้มากคิดเรื่องเดียวคือเรื่องของพ่อตินนั่นแหละ
ครับ
พวกเราแม่ลูกก็ยังได้ช่วยกันทำบุญตามประเพณี ส่งไปให้พ่อตินอยู่เสมอค่ะ
ครับ ครับ
ครอบครัวของข้าน้อยกับพ่อตินมีลูกร่วมกันแปดคน
โอ้
โอ้ รวยลูกจังเลย
ครับ
และมีเรื่องสำคัญที่ข้าน้อยสงสัยมาเป็นเวลานานแล้ว ระหว่างพ่อตินกับลูกชายคนที่สอง คิดว่าเขาคงจะไปมีเวรมีกรรมอะไรกันมา
อ๋อ
ลูกชายคนที่สองคนนี้เนี่ยปัจจุบันอายุได้สี่สิบสี่ปี ตั้งแต่ลูกคนนี้เกิดมาพ่อของเขาก็ไม่ค่อยความสนใจกับลูกคนนี้เลย
อ๋อ
เวลาให้ของลูกคนนี้จะได้ไม่เท่ากับคนอื่น
ครับ
เวลาลูกสวัสดีพ่อก็ชอบทำเป็นไม่เห็น
ครับ
บางครั้งลูกซื้อของมาให้พ่อพ่อก็เอาวางไว้
อ๋อ
ทำเป็นไม่สนใจ
ครับ
อีกทั้งลูกชายคนนี้ก็เป็นคนเชื่องช้า ไม่ฉลาดเหมือนพี่ๆน้องๆข้าน้อยจึงสงสารเขามาก
ครับ
อยากให้พ่อเขารักลูกของเขาทุกๆคนเท่ากัน เมื่อปีสองห้าสองสาม พ่อตินก็ขับรถไปชนเกิดอุบัติเหตุ ลูกชายคนที่สองคนนี้ก็ไปด้วย กระดูกสันหลังหักขากระเพก ต้องใช้ไม้ค้ำช่วยเดินจนสองปีกว่าจึงจะเดินได้
โอ้
ทุกวันนี้ยังพูดช้าอยู่
ครับ
ตัวข้าน้อยก็พยายามสอนให้ลูกทุกคนรักพ่อของเขา ลูกชายคนนี้เขาก็เป็นคนดีคนซื่อแล้วก็ไม่โกรธพ่อค่ะ
อ๋อ
ยังมีอีกเรื่องหนึ่งเจ้าค่ะ ลูกชายคนที่สองคนนี้ ได้ไปเอาลูกสะใภ้มาจากเมืองลาว เออ เธออายุอ่อนกว่าลูกชายข้าน้อยถึง ยี่สิบปี
อ้าว
โอ้ดีจัง
โอ้โห
อืม
โอ้
เก่งจังขนาดพูดช้าๆนะนี่ อือหือ
โอ้โห
บางคนพูดติดอ่างแต่แฟนสวยเนี่ย
ครับ
ถามว่าเอ๊ะทำไม คุณพูดติดอ่างทำไมแฟนสวยและแฟนเยอะด้วย ผมผมผมบอกรักได้มากกว่าคนอื่นเขา มันเป็นยังไงถามดู แล้วเขาก็พูดให้ฟังเออจริงฮะ คนธรรมดาพูดได้ทีเดียว
ครับ
I love you ฉันรักเธอก็ทีเดียว
ครับ
แต่นี่ทีเลยรัวเป็นชุดเลย ตอกย้ำซ้ำเดิมเหมือนตอกตะปู
ครับ
ของคำว่ารัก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 ไปเรื่อยๆมีหน้าละแฟนเยอะเลย
ครับ
เอาถึงไหนลืมไปเลย โมมาก
ได้สะพ้ายลาวมา อายุดับ
น้อยกว่าถึงยี่สิบปี
ยี่สิบปี ครับ
ข้าน้อยแล้วก็ไม่ค่อยจะเข้าใจเรื่องนี้เลยค่ะ ว่าตั้งแต่เธอมาถึงฝรั่งเศสเธอก็ไม่ได้ความเคารพครอบครัวของสามีเลย เธอเป็นคนชอบโกรธ ไม่ค่อยสนใจพี่ๆน้องๆของสามี
โอ้
มีอยู่ครั้งหนึ่งในงานแต่งงานของลูกคนเล็กของข้าน้อย เธอได้ทำตัวให้พี่ๆน้องๆเสียหน้าเพราะไม่สนใจช่วยงานแล้วก็ทำตัวเป็นเหมือนแขก
ครับ
คนที่มาร่วมงานก็พากันสงสัย ข้าน้อยเองก็เป็นคนไม่ชอบคิดโกรธใคร ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจให้โกรธใครข้าน้อยก็จะเก็บเอาไว้ในใจก่อน
ครับ
แล้วก็จะค่อยๆหาทางพูดดีๆโอ้ดีจังเลย
ครับ
ในงานนั้นก็เหมือนกัน หลังมางานข้าน้อยก็ได้ถามลูกสะใภ้คนนี้เธอบอกว่าอยากทำให้เจ้าของงานขายหน้า
โอ้
ข้าน้อยถึงก็ตกใจมาก แต่ก็คิดว่าเธอคงมีปัญหาทางสุขภาพด้วย ข้าน้อยจึงพูดดีๆแล้วก็พาไปหาหมอ
ครับ
หมอก็บอกว่าเธอเป็นโรค ที่คอค่ะ
อ๋อ
งานนั้นคู่บ่าวสาวโกรธลูกสะใภ้คนนี้มาก ข้าน้อยได้พยายามสอนเธออยู่เรื่อยๆแต่เธอก็ไม่ค่อยจะชอบ แต่ที่ข้าน้อยก็แปลกใจที่ลูกชายข้าน้อยยังรักเธอเสมอ
โอ้โห
แหมเขาก็รักของเขาหรอเนาะ
ครับ
บางครั้งข้าน้อย <laughs> ก็เห็นเธอ ด่าว่าสามี
โอ้
แต่ลุงข้าน้อยกลับใจเย็นไม่คิดโกรธเลย
โอ้
ไม่ว่าเธอจะพูดอย่างไรก็ยังรัก
อืม
เธอเสมอ
ครับโอ้โห
โอ้ข้าน้อยจะทำยังไงดีเนี่ย
ครับ <laughs>
จริงๆแล้วข้าน้อยก็ไม่อยากจะรบกวนพระเดชพระคุณหลวงพ่อ แต่ก็ไม่รู้จะไปรบกวนใครเลยรบกวน คอยก็งงเหมือนกันนะ เอาเอาตกลง เอาฝันในฝันก็แล้วกันนะจ๊ะ
ครับ
เออ โอ้วันนี้ครูไม่ใหญ่หลุดอีกแล้วเนี่ย
ครับ
เบรกหลุดเลย สามีข้าน้อยตอนนี้เขาอยู่ที่ใดแล้ว บุญที่ข้าน้อยและลูกทำบุญที่ไปให้เขาได้รับหรือเปล่าคะ ข้าน้อยและลูกๆจะช่วยพ่อติ้นอย่างไรได้บ้างให้ชีวิตของเขาอยู่ดีมีสุขขึ้นในปรโลก สองที่ข้าน้อยฝันเห็นเขาเกือบทุกคืนเป็นตัวจริงของเขาใช่หรือเปล่าคะ การที่เขามาหาข้าน้อยเขาต้องการข้าน้อยส่งบุญไปให้ด้วยหรือเปล่า ทำไมในฝันเขาไม่เคยถึงคุยถึงเรื่องนี้เลยแต่กลับพูดคุยกันทั่วๆไปเหมือนตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ สามสามีและลูกชายคนที่สองที่ทำเวรทำกรรมอะไรกันไว้ พ่อเขาจึงได้ทำตัวเหินห่างกับลูกชายแบบนี้ สี่ลูกชายคนที่สองข้าน้อยกับลูกสะใภ้ ทำกรรมอะไรร่วมกันมาถึงต้องมาอยู่ด้วยกันแบบนี้ ข้าน้อยสงสารลูกชายเจ้าค่ะ อ่ะฟังเลย พ่อติ้น เสียชีวิตด้วย โรคมะเร็ง
ครับ
ก่อนตาย มีความทุกข์ทรมานมากด้วยโรคมะเร็ง
ครับ
ได้เห็นภาพกินเหล้าสูบบุหรี่
โอ้
เล่นลอตโต้ เป็นอาจินกรรม
ครับ
แต่กินเหล้ากับสูบบุหรี่นี่เป็นหลัก
ครับ
ทำให้คตินิมิตมืดมาก
อืม
เพราะว่า ใจของพ่อตินน่ะหมอง ใจเศร้าหมองไปเห็นภาพ มีแต่กินเหล้าสูบบุหรี่อะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น บุญตัวเองก็ไม่ค่อยจะได้ทำ วัดก็ไม่เข้าแต่เหล้ากิน
ครับ
บุญที่ภรรยาทำให้ ยังไม่ส่งผล เลยไปลงมหานรกขุมที่ห้าทันที
โอ้
ตอนนี้นะจ๊ะ มีกายผอมดำใหญ่ขนาดภูเขาย่อมย่อม อยู่ติดกับธารน้ำกรด
โอ้
ที่ไหลลงมาจากภูเขาใหญ่ และถูกนายนิรยาบาลตัวดำใหญ่ กรอกน้ำกรดอยู่
โอ้
โดยจับนอนหงายกรอกปาก ดิ้นทุรนทุรายอยู่ขัดขืนไม่ได้ ทรมานมาก แล้วก็ตาย ตายแล้วก็ฟื้น อยู่นับครั้งไม่ถ้วน แล้วกรรมดื่มสุราเป็นอาจิน ช่วงนี้เจอการกรอกอย่างนี้ไปก่อน เป็นเวลายาวนานเป็นล้านปีทีเดียวนะจ๊ะ
โอ้
แล้วต่อไปก็จะต้องไปเจอกรรมอื่นๆอีก ซึ่งทรมานไม่แพ้กัน จะช่วยพ่อติ้นได้นะ ก็ต้องโดยวิธีการพิเศษ คือ ต้องให้ทุกคนในบ้าน รวมทั้งลูกหลานในครอบครัว จะต้องปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย แล้วก็มาศึกษาวิชาธรรมกายจึงจะไปช่วยได้ ทำบุญธรรมดานะไม่อาจไปถึงได้ในตอนนี้ แต่บุญนั้นก็ไม่ได้สูญหายไปไหนไปคอยอยู่ที่ยมโลก เพราะฉะนั้น ถ้าคิดจะช่วยก็ต้องทำตามที่ครูแม่ใหญ่แนะนำนะลูกนะ อย่าทุกข์ใจถึงแม้จะรักพ่อติ้นมากเป็นห่วงและสงสาร ก็ต้องทำให้มันถูกหลักวิชาอย่างที่ได้แนะนำไปแล้ว ก็จะช่วยได้ ส่วนที่ฝันถึงพ่อติ้นนั้นก็เป็นเพราะความรักและความผูกพัน ที่อยู่ด้วยกันมานาน จึงทำให้ฝันไป พ่อติ้นในตอนนี้น่ะ ไม่อาจจะมาเข้าฝันได้เพราะยังอยู่ในมหานรกขุมห้า ทำบุญใหญ่ไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกๆบุญ แล้วก็ อาราธนามหาปูชนียาจารย์ ในตอนบ่ายของวันอาทิตย์ ไปช่วยเอาบุญไปให้ ก็จะค่อยๆผ่อนหนักเป็นเบานะ แต่วิธีลัดดีที่สุดก็ลูกหลานและทุกคนในครอบครัวต้องปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกายนะจ๊ะ พ่อติ้นและลูกชายคนที่สองที่ดูเหินห่างกันในช่วงที่มีชีวิตอยู่ เพราะเป็นกรรมในอดีตที่ติดมา
โอ้
พ่อลูกคู่นี้เคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อน
โอ้
รักกันมาก
ครับ
สนิทกันมาก ต่อมาก็เข้าหุ้นร่วมลงทุนทำธุรกิจด้วยกัน
ครับ
แต่ว่าธุรกิจนั้นขาดทุน ทำให้เสียหายมาก ก็เลยเกิดการทะเลาะกัน พ่อก็คือเพื่อนในสมัยนั้นก็โกรธ แล้วก็เลยเลิกคบกันตั้งแต่ชาตินั้น
อ๋อ
พอบุญกรรมนำมาเจอกันในชาตินี้อีกก็เลยมีความรู้สึก ไม่ถึงกับไม่ค่อยชอบหน้าคือไม่ถึงกับไม่ค่อยชอบหน้า
ครับ
แต่รู้สึกหงุดหงิดใจทุกครั้งขึ้นมาเฉยๆเมื่อเจอกัน
อ๋อ ครับ
โดยก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะ
อ๋อ
พอเจอหน้าเอ๊ะหงุดหงิดทุกที
ครับ
มันมีอารมณ์หงุดหงิด
อ๋อ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง ตัวพ่อตินเองก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
ที่ลูกชายคนที่สองพูดช้าและไม่ค่อยฉลาดในชาตินี้ เพราะเศษกรรมสุรา
อ๋อ
ที่ติดมาจากในชาตินั้นแหละ
ครับ
คือเมื่อทำการค้าขาดทุนก็เสียใจ
ครับ
กลุ้มใจ และยิ่งเพื่อนรักกันเนี่ยมาโกรธกันอีก ยิ่งกลุ้มหนักเข้าไป
อ๋อ
เลยไปหาวิธีแก้กลุ้มโดยการดื่มสุรา
อ๋อ
ดื่มไปดื่มมาก็ติดสุรา
ครับ
หลังจากไปใช้กรรมสุรามาแล้วเศษกรรมสุราก็มา ส่งผลในชาตินี้
อ๋อ
ซึ่งส่งมาหลายชาติแล้วเนี่ย
ครับ
ให้ช้า และก็ ฉลาดน้อยหน่อย
ครับ
นี่ก็คือบุพกรรมของลูกชายกับพ่อติ้นนะจ๊ะ แม่แพงแก้วติ้นก็ฟังเอาไว้ ส่วนเหตุที่ภรรยาของลูกคนที่สองเป็นอย่างนั้น ก็เพราะเธอยังละอ่อนอยู่
อ๋อ
อายุเธอยังน้อย
ครับ
เธอก็เลยมีอารมณ์วัยรุ่น พออายุน้อยกว่ากันตั้งยี่สิบปี
ครับ
คิดดูให้ดี ลูกชายก็คัด หญิงทั้งหลายในโลกนี้เนี่ย ตั้งหลายพันล้านคน
ครับ
ก็ได้เธอนี่แหละ
ครับ
ที่เหมาะสม เขาก็รักของเขาเขารู้กันน่ะ
ครับ
อย่าไปมีอารมณ์ร่วมอะไรกับเขา
อ๋อ
เอาสามีกับภรรยากัน ถ้าสงสารลูกก็ต้องสงสารให้มันถูกทางนะจ๊ะ เธอยังอายุน้อยอยู่ ยังต้องศึกษาต้องเรียนรู้ชีวิตของการครองเรือนอีก
ครับ
ต้องใจเย็นๆนะจ๊ะค่อยๆประคับประคอง นาวาชีวิตกันไป ตอนนี้เนี่ย แม่แพงแก้ว ให้โอกาสเธอไปก่อนเถิด ใจเย็นแล้วก็อดทนหน่อย ให้อภัยเธอเถิดนะจ๊ะ ทำใจให้ใสๆแล้วก็ตั้งใจนั่งสมาธิให้เข้าถึงพระธรรมกาย ก่อนเลิกนั่งธรรมะห้านาทีก็อธิษฐานจิต นึกถึงบุญทุกบุญ ให้เธอทั้งสองครองรักกันชื่นมื่น
ครับ
เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลก ทำให้เป็นประจำสม่ำเสมอนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจให้สบายเพราะตอนนี้อายุก็หกสิบห้าปีแล้ว
ครับ
หนทางข้างหน้ามันเหลือนิดเดียว ทำหนทางสว่างหนทางสวรรค์ ให้เกิดขึ้นจะดีกว่านะจ๊ะ อย่าไปมีอารมณ์ร่วมอะไรเลยกับเขา สักวันหนึ่ง ลูกสะใภ้จะต้องไปเจอคนที่เขารับฟังน่ะ ที่จะพอแนะนำเขาได้ โดยอานุภาพแห่งบุญที่แม่แพงแก้ว อธิษฐานจิตทุกๆวัน
โอ้
เดี๋ยวเธอก็จะไปเจอคนดีเป็นคู่ปรับกัน
ครับ
คือปรับให้เธอดีขึ้น
อืม
เป็นสะใภ้ที่สมบูรณ์สะใภ้แก้วของแม่แพงแก้วไงล่ะจ๊ะ
อืม
ตอนนี้ใจเย็นๆใจใสๆนะ